200พอดีเลยค่ะตำบักหุ่ง
เมนูเด็ดวันนี้ ย่างก้อยกบครับ ไปดูกันเลยครับ อาวุธแห่งการ ก้อยกบก็มีครับหอมแขก หั่นเวลา ขาดบ่ได้คือข่าครับ ตัวนี้จะช่วยดับคาว ขาดบ่ได้คือข่าครับ แล้วกะ ผักชีไทย เตรียมไว้ครับ แล้วก็พริกแจ่วแดงหั่น ใส่ที่เผ็ดแนวนึงแซ่บน้ำข้าวครับ จัดไว้ ก็จะมี ข่าพริกแจ่วซอยชีไทยหอมแขกอินโดแล้วก็คุณม่วง อยู่ไทยไทยมะม่วงนะนี่ครับอุปกรณ์ทำการแสดงขึ้นนี่จ้ะนอนอาบแดดอยู่ครับ นอนอาบไฟอยู่ หมอหนาว นี่คืออะไร <laughs> ภาพยนตร์กบ เรียบร้อยครับครับ ก้อยกบ ลงไป ตำมันก่อนครับ มาตำอะไรกลางมันแข็ง ตำมันนุ่มๆมันนุ่มอะไร หลังจากปรุงเครื่องเรียบร้อยครับสูตรข้าวคั่วหัวหอม หอมแขก ตามเข้าไปครับ พริกป่นพริกเป็น ใส่เข้าไป ใส่ไปตาม โอเค ก็สิได้กินเนาะ จักเข้มจักบ่เข้ม เอา ย่านเข้ม มีเข้มหนังกบเนี่ย <coughs> ตามนั้น พร้อมกินแล้วครับ ก้อยกบ ผักสดๆ
แซ่บหลาย
มา กินแล้วกันครับ